ฝันบ่ ฝันบ่ ฝัน
ฝันอยู่
เออ ฝันได้บ่เลข
ก็ว่าฝัน ฝันเห็นบักเหมียนมันเอาเก็บบักพริก
โอ้ ฝันเห็นบักเหมียนเก็บบักพริก เออ บักเหมียนอายุเท่าไหร่
เอ้า ก็บักเหมียน
เออ นั่นล่ะ
คอตาย
เอา บักเหมียนผูกคอตายอายุเท่าไหร่
จักแล้ว
เท่าไหร่ลูก บักเหมียน ประมาณนั้น
บ่ฮู้
เออ
อันนี้ก็เก็บบักพริก กับบักพริกแดงๆ กับพริกเหี่ยวๆ พริกเปื่อยๆ
เออ เออ เออ
เพิ่นสิเอามาให้ตำ
เออ
เพิ่นอยากกินตำส้ม
โอ้
เจ้าของก็หันไปก็เก็บ
เออ
ไปหันนี่เพิ่นว่า นี่เด้อเพิ่นว่า เอาอยู่บ่เลขนี่เพิ่นว่า
เออ เออ ว่าจั่งใดก็เลข
เออ อันนี้เจ้าของก็ว่า เอาให้เลขหยังก็เลยว่า
เออ เออ เพิ่นว่าจั่งใดบัดนี้
อันนี้เพิ่นก็เอาใบให้ เจ้าของบ่ฮู้หนังสือเนาะ
เออ เอาใบให้อย่างดี
เออ บ่ฮู้หนังสือ อันนี้ก็ โอ้ มันสิออก 89 บ่ หรือ 84 เจ้าของก็เลยว่านะ
89 84
เออ มันแม่นอยู่บ่ เลขมันสิออกจังซี่บ่
เออ
ออกจังซั่นล่ะป้า เพิ่นว่า
โอ้ แสดงว่าสิออก 89 84 นั่นล่ะ เพิ่นจะยืนยันให้เฮาเนาะ
เออ
ยืนยันสิออกจังซั่น
ออกจังซั่นล่ะป้า เพิ่นว่า โอ้ คือเอาเงินก็คือยายก็ป้า คือเอาสลึงหนึ่งเพิ่นว่า
ซื้อเอาสลึงหนึ่ง
เออ
ห่วย บ่ให้ซื้อหลาย ซื้อสลึงหนึ่ง
ให้ซื้อเอาสลึงหนึ่งเด้อ
สลึงหนึ่งก็เท่าไหร่ 25 ตังค์บ่
25 ตังค์
สลึงหนึ่ง 25 ตังค์ 25 ตังค์
ก็เลยฮู้เมือขึ้นเลย
25 ตังค์คือ 25 นะลูก 25 ได้พี่น้อง เพิ่นตายไปจักปีฮะ
โอ้ย หลายเว้ย
หลายปีแล้วเนาะ
เออ
โอ้ ยังดียังฝันฮอด
ตั้งแต่ลูกเขายังน้อยๆ ก็มา ลูกเขาใหญ่
เออ เออ ลูกจะลูกใหญ่แล้ว
เป็นบ่าวก็
เออ
แบบนี้
รอบสุดท้าย บอกให้ซื้อเลขแค่สลึงเดียว สรุปตัวเลข ตัวเลขบอกว่า 89 กับ 84 89 กับ 84 เด้อ เอฟซี บ่าวเชียงคาน 89 กับ 84 แล้วให้ซื้อแค่ 25 สตางค์ 25 คือ 25 ครับพี่น้อง แค่ซื้อสลึงหนึ่ง
เออ
เออ ซื้อแค่สลึงเดียว นี่แหละตัวปริศนาคือสลึงเดียวแล้วพี่น้อง ตัวปริศนาเนาะ ตัวปริศนาคือสลึงเดียว
ให้ 25 สลึงหนึ่ง
เออ ให้ซื้อสลึงหนึ่ง แสดงว่า 25 25 <laughs> เอาปังๆ พี่น้อง เพิ่นให้แนวทางแค่นี้เนาะ ปังๆ ขอบคุณป้าหลายๆ ครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ